โชว์
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ AK Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับผม
โอ้เย่อะไร
ออฟ ฟิล์มก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map
ไม่เล่นไม่เล่นมินิเกมเลย
มินิเกมมันเล่นไม่ได้ 0.44 อ่ะ
เฮ้ยได้ไหม
ยัง เราไม่ได้
เฮ้ย ลีโอไป เฮ้ยดึงมันไปนะ
โอ้ย
บาลีโอ เอามันไปอ่ะ เข้าใจเข้าใจคนที่มา
ให้อย่างตัวมาอู้อย่างไรนี่เนี่ย ฮะ
คนที่บาลีโอจะโดนเตะ
วันนี้ผมจะมาโหลด map เล่นนะครับ
โอ้คนเดียววะ
ตะกี้เกิดเหตุนิดนึง
เมื่อกี้อีก หมา vs หมา
นะครับ map นี้แหละ เข้ามาเลย
โยโฮ ฮะเข้ามาละมาเลย อย่ามาไฟกันบนหลังกูนะ มัน
ไป
ของผมบิวหนึ่ง
ขอโทษนะครับขอโทษไหมครับ
ของผมบิวสี่
ของผมบิวสี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คุณก็ไปโหลดครับ
มันโหลดมาได้
แปลงไม่แปลงเสียง
ฮังก็เกมบ่ ไปเล่นแม็กไปบ่ได้ อี ทำไมของที่เขาเล่นมาได้
นะครับ
สอนฮัลโหลนะ 0.14.0 นะ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงอาจจะยาวไปนิดนึง
โอ้ยอย่างที่ แค่จริง ก็หูได้คิงศึกษา เคยเข้า
แบบนี้นะครับ
แบบหินอะไรอะพี่
โอ้ย
เข้าไม่ได้
เล่นธรรมดาก็ได้
B ออก Attack B ออก อันนี้คิงซื้อไอ้ตัวนั่นอะไรมาเลย
นะครับ
ก็ฟิล์ม
หน้าจอพอหน้าจอมัน
แตงนักเลยห้าม
โอเคเข้ามาได้แล้ว
อะไร
แม็กไง
เนี่ยเข้าได้มันไม่ใช่บิวเดียวกัน
เอ้ย โทษโทษโทษนี่ครับคือบ้านคุณออฟนะครับกระโดดลงไปเลย
จริงอ่ะ
ผมขอไม่พูดนะครับ ตั้งสมาธิแป๊บ
เล่นไปก่อนละ เดี๋ยวเล่นแม่งไม่สัก
ตอนนี้ผมอยู่กับก่อนนะครับ
ฟิล์มสอนเขาเล่นไหมครับนะ
ไปก่อนเลย เอาซะมา
สอนมาได้จำเบื่อเขาอย่าไปโหลดที่บ้าน ได้เหรอ
โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันง่าย แต่ผมขี้เกียจทำ
จะได้แล้วจะได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ย แม่แม่แม่ แม่พ่อง
ฟิล์มเล่นเกมอยู่
ก็ผมมันชื่อคน เดี๋ยวกูทนไม่ไหว
เดี๋ยวเขาหุ่มมาเล่นกับที่นี่นะ
นี่ลีลาสเต็ปเท่ ไม่มีใครเห็น
ปักเออได้ทำไรทำไร
ไม่มีไร
โอ้ย ยืนคนไม่ไหวจะต่อบันไดไปแล้วนะ ครั้งสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้าย
อยู่
ไอ้โจ๊กอะไรโยโร่แม่นละไอ้โจ๊ก โอ้ยกูทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
มันเบรกแต่ ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ผมอัดคลิปนานไม่ได้นะครับ เอาลง YouTube ไม่ได้
เบรกแตก เบรกแตกกูทนไม่ไหวแล้วโกงแม่ง
เอาลงยูทูบอ่ะ ลงยังไงนะลงมาจ้าง
เอ้า
เออไอลงจ้า
ต่อลงยังเหรอ สอนกันลงกันเหรอ ลงยังไงนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้โหคือแค่
มันต้องสมัครบัญชีด้วยนะ
ฮะสมัครบัญชีจะได้ปะมาเข้าใจ
มันเพิ่งเอาอีเมลมา
เดี๋ยวค่อยสมัครคลิปหน้า
อีเมลเหรอ
อีเมลของเขา
นี่มันเฟซอ่ะ
อีเมลเฟซไหนอะ
อีเมลที่สมัคร Play Store อะ
จำไม่ได้
ใช้ไปเลยได้ก่อน
ในเกมในเกมมันเล่นมาได้อะ
ใช้ไปได้เลยเหรอ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ชิงรถที่43